สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา test กำลัง switching นะครับรุ่นเล็กนะครับ แกน ห้าห้า นะครับข้างละแกนนะครับเป็นระบบ full bridge นะครับ ก็มาดูกันนะครับมิเตอร์ตัวนี้นะครับมิเตอร์เข็มตัวนี้จะ จับ กระแส เอ ซี ขาเข้านะครับส่วน โอ้ยรวมว่ะ
ได้แล้ว
ส่วนตัวนี้จะ จับแรงดันไฟบ้านนะครับ แล้วก็มิเตอร์ตัวนี้ก็เป็น ดี ซี ขาออกของ switching นะครับไฟบวกลบประมาณเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ สองข้างก็หนึ่งร้อยห้าสิบแปดส่วนตัวนี้ก็จะเป็น clamp นะครับจับกระแสขาออก ครับเราก็มาดูกระแสขาออกกันนะครับว่าจะได้กี่แอมป์ครับที่ไฟเจ็ดสิบเจ็ดโวลต์ กระแสสิบห้าแอมป์นะครับไฟตกเหลือหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับไฟบ้านตกเหลือหนึ่งร้อยสิบแปด
เอาอีก แรงแรง
กำลังออกน้อยครับ
กี่แอมป์อะพี่วะ สิบห้าแอมป์
สิบห้าแอมป์นะครับไฟตกเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ไฟบ้านตกเยอะนะครับ
ห้าคูณร้อย
ดัมมี่ร้อนนะครับ
นี่ร้อนไหม ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะครับ แกนอุ่นๆนะ อีกทีครับผม กระแสสิบห้าแอมป์ไฟตกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ว้าว
เอารถเชื่อมมาใส่ได้ไหม ได้ เชื่อมเล็กๆ
ครับผมเดี๋ยวมาชมรุ่นใหญ่กันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม